ថៃបាញ់មិញត្រូវប្រហែលកន្លែងគុណ
ត្រូវឡើងកកហើយ
ត្រូវកញ្ចឹងក
ចង់ក
ត្រូវកញ្ចឹងកហើយត្រូវពោះទៀតបាទហើយ
បាញ់មកច្រើន
ហើយនេះអ្នកកាសែតយើងនឹងបាញ់ត្រូវមុខប៉ុន្តែបានម៉ាស់យកបាទ
បាទ
បាទ
នេះម៉ាស់ឡាក់តិចនេះហើយមើលនេះផ្ទុះវាឃើញនេះ
យើងមើលកលោះ
សាហាវណាស់
អាយអើយជួយទៅផង
អាពួកទាហានសៀមសាហាវណាស់បាញ់ទៅប្រសងបាញ់ទៅពលរដ្ឋខ្មែរយើងបាទ
ตามที่ได้มีการประชุม GBC ที่เกาะกงนะคะเมื่อวันที่ 10 กันยายน 68 ที่ผ่านมาที่พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปเกาะกงพบกับพลเอกเตียเซฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาและก็ได้มีเพจออกมารวบรวมข้อมูลค่ะว่าตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยเพียง1สัปดาห์เท่านั้นเขมรได้ละเมิดข้อตกลงไปแล้วถึง 74 ครั้งค่ะประกอบกับล่าสุดที่เพจกองทัพบกทันกระแสมีการออกมารายงานว่าพบทุ่น PMN 2 ที่ถูกนำมาติดตั้งใหม่อีกถึง 8 ทุ่นที่บริเวณใกล้ช่องบกโดยโพสต์ว่าเรื่องรอบทิศด้านกองทัพภาคที่ 2 TMAC เข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดพื้นที่ช่องโดนเอาพบ PMN 2 อีก 8 ทุ่นสภาพใหม่ติดตั้งพร้อมทำงานทั้งนี้กัมพูชาก็ยังคงไม่ลดละค่ะในการใช้อาวุธต่อกำลังของฝ่ายไทยและก็ยังคงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่ด้วยและเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความไม่จริงใจของกัมพูชาค่ะการเสริมกำลังและการเกณฑ์ประชาชนฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะการนำเอาพระสามเณรนะคะเด็กแล้วก็สตรีค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในม็อบนะคะมีการยั่วยุอย่างต่อเนื่องก็เพื่อจะสร้างแรงกดดันให้กับทหารไทยเพื่อจะนำไปสู่การปะทะและเหตุจลาจลนั่นเองค่ะจะได้เก็บภาพความบาดเจ็บต่างๆนะคะของในม็อบเนี่ยไปสู่สายตาของชาวโลกกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ 17 กันยายนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายค่ะที่ฝ่ายเขมรนั้นก็เป็นฝ่ายเริ่มนะคะเข้าทำการรื้อรั้วลวดหนามของไทยไปเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำลายลวดหนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการใช้ไม้เป็นอาวุธมีการขว้างไม้ขว้างหินนะคะใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตอบโต้ค่ะด้วยการใช้กระสุนยางและแก๊สน้ำตาจนก๊วนม็อบนั้นก็แตกกระเจิงไปค่ะและล่าสุดที่เพจกองทัพบกทันกระแสก็เปิดภาพจากฝั่งไทยนะคะที่เป็นหลักฐานเผยให้เห็นชัดเจนค่ะว่าชาวเขมรและพระเขมรนั้นมีการขว้างไม้ขว้างหินเข้ามาใส่เจ้าหน้าที่ไทยก่อนเราก็เลยต้องเปิดฉากตอบโต้ค่ะ โดยได้โพสต์ว่าวินาทีพระกัมพูชาโยนก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่ไทย เราไปชมภาพเหตุการณ์นี้กันค่ะ ซึ่งคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีคนไทยที่ไม่พอใจพฤติกรรมของชาวเขมรแล้วก็พระเขมรอยู่จำนวนมากนะคะ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่างเช่นว่าเขมรสร้างสถานการณ์อันชอบธรรมในแง่มุมของเขา สร้างหลักฐาน สร้างความรุนแรง เพื่อจะชิงกระแสนิยมในชาติ นับแต่นี้ไปไทยจะไม่ยอมรับเขมรอีก 20-50 ปี จนกว่าเขมรจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ทำให้มีคนเข้าไปเสริมค่ะ บอกว่ายังจะรับมันเข้าทำงานอีก พวกผู้ประกอบการเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์แผ่นดิน อีกคนก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนก็แย่กว่าเดิมละค่ะ บางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าไม่เอาเขมรตลอดชาติ เกิดมาไม่เคยเกลียดใครเท่าเขมรเลย บางก็วิจารณ์พระเขมรนะคะ ที่โดนกระสุนยางจนได้รับบาดเจ็บ เขาก็พูดแนวประชดประชันนะคะ บอกว่าเหนียวจริงๆ ยิงไม่เข้าสาธุ อีกคนก็บอกว่าพระเนี่ยแหละตัวดี เป็นทหารปลอมมาก่อนหรือเปล่าเหอะ บางก็บอกว่าจีวรใหม่จังครับ เอาไว้ใส่ออกงานแน่ๆ และหลายคนก็สนับสนุนนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ตอบโต้ ให้สู้กับโจรในคราบประชาชน ไม่ต้องไปอ่อนข้อ ไม่ต้องไปเป็นสุภาพบุรุษอะไรทั้งนั้น
សាហាវណាស់
អាយអើយជួយខ្ញុំផង
អាពួកទាហានសៀមសាហាវណាស់បាញ់ទៅព្រះសង្ឃបាញ់ទៅពលរដ្ឋខ្មែរយើងមក។